สวัสดีครับแอดมินร้านวาล์วดับเพลิงนะครับวันนี้วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับตัวหนังสติ๊กนะครับตัวนี้เป็นตัว เอส หก นะครับ เป็นชุด combo set นะครับ combo set คือตัวไหนนะครับคือตัวนี้นะครับตัวกล้อง scope combo set นะครับก็จะมีตัวอ่ากล้องเล็งในตัวนะครับแล้วก็จะมีตัวเลเซอร์นะครับ อีกฝั่งนะครับก็สามารถติดได้นะครับเป็นรางติดนะครับติดด้านบนก็ได้นะครับสามารถติดตัวไฟฉายเพิ่มเติมได้นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวหนังสติ๊กที่คุณภาพดีนะครับดีกว่าท้องตลาดนะครับก็มีหลายจุดนะครับที่อ่าเป็นอะไรนะครับที่สมบูรณ์ในการใช้งานนะครับก็จะมีตัวด้านล่างนะครับด้านล่างก็จะเป็นท่อสไลด์เป็นท่อสแตนเลสนะครับแล้วก็ตัวแบริ่งด้านในนะครับการอ่าสไลด์นะครับค่อนข้างที่จะลื่นนะครับลื่นแตกต่างจากรุ่นทั่วไปในท้องตลาดนะครับผมโอเคนะครับก็จะมีชุดปีกเป็นเหล็กไปได้อ่าได้ไปนะครับหนึ่งคู่นะครับอ่ามีศูนย์ด้านหน้านะครับตัวรางตัวนี้บรรจุลูกขนาดแปดมิลลิเมตรนะครับได้สี่สิบลูกนะครับพร้อมกับตัว roller นะครับอ่าหลังสองตัวนะครับหน้าสองตัวนะครับพร้อมกับชุดปีกสวยงามนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ด้านหน้านะครับก็จะติดอ่าเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับเป็นอ่าชุดยิงปลานะครับชุดลอกนะครับเป็นลอกกระปุกนะครับมีสายเอ็นด้านในนะครับพร้อมกับท่อจับลอกขาจับนะครับผมโอเคนะครับตัว body นะครับตัว frame ตัวนี้เป็นงานโลหะนะครับงานโลหะแข็งแรงทนทานนะครับ ในส่วนของอมือจับด้านหน้านะครับผมแล้วก็ grip มือด้านหลังนะครับเป็นงานพลาสติกแข็ง เอ บี เอส นะครับผมอ่าตัวนี้ชุดไกเป็นไกด้านในเป็นไกสแตนเลสนะครับวัสดุสแตนเลสนะครับชุดรางยี่สิบมิลนะครับอ่าโอเคครับย้อนมาดูตัวกล้องอีกทีนะครับตัวกล้องตัวนี้สามารถปรับซูมได้นะครับกล้องตัวนี้นะครับอ่าในท้องตลาดนะครับขายในรุ่นแบรนด์ เอ็ม เก้า นะครับราคานะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแต่อ่าผมขายอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบนะครับซึ่งอ่าเอามาโปรนะครับให้ลูกค้านะครับได้ใช้งาน ราคามิตรภาพนะครับถูกๆกันไปนะครับผมโอเคนะครับมือจับสวยงามนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับแล้วก็ตัวท้ายนะครับทรง เอ็ม โฟร์ เลยนะครับลูกค้าทรง เอ็ม โฟร์ สวยงามนะครับตัวท้ายเป็นท้ายโลหะนะครับยืดหดได้พับได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับสามารถถอดได้นะครับถอดท่านสามารถเก็บลูกอ่าเป็นลูกขนาดแปดมิลลิเมตรนะครับอ่าใส่เข้าไปได้นะครับเวลาใช้งานก็จะพกพาได้สะดวกนะครับเป็นท้ายยืดหดได้แล้วก็พับนะครับการพับนะครับกดขึ้นปั๊บลักษณะแบบนี้แล้วก็พับได้เลยนะครับผม โอเคนะครับเป็นรุ่นท้ายพับได้นะครับใช้งานสะดวกนะครับแข็งแรงทนทานนะครับใช้งานได้ยาวนานต้อง เอส หก ชุดคอมโบตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับสวยงามมากนะครับ ตัวนี้นะครับมีของแถมอะไรบ้างหนึ่งนะครับตัวกล้องนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นอ่าลูกเหล็กกลมนะครับแถมให้ไปหนึ่งขวดจุกๆเลยนะครับประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบลูกนะครับผมอ่าหนึ่งขวดนะครับแล้วก็จะเป็นนะครับผมอ่า ขออภัยนะครับเป็นอ่าลูกดอกนะครับผมลูกดอกสองลูกนะครับผมโอเคนะครับ อ่าเป็นลูกดอกสแตนเลสนะครับตัวนี้สามารถอ่า ถอดเงี่ยงได้นะครับถอดหัวท้ายได้นะครับต่อมานะครับอ่า ก็จะเป็นอ่าในส่วนของอ่าตัวนี้นะครับเดี๋ยวก่อนนะครับอ่า เป็นชุดยางนะครับผมชุดยางแถมให้ฟรีนะครับหนึ่งคู่นะครับผมอ่าหนึ่งคู่นะครับเวลาท่านใช้งานนะครับผมบอกก่อนนะครับการใช้งานอ่าในส่วนนี้นะครับการใช้งานลูกเหล็กกลมขนาดแปดมิลลิเมตรนะครับควรจะใช้ยางประมาณนี้นะครับก็พอดี ในส่วนของการใช้งานนะครับเพียงพอนะครับ เพราะว่าแรงไปลูกปลิวนะครับผมต่อมานะครับการใช้งานลูกดอกนะครับผมการใช้งานลูกดอกก็ควรจะเพิ่มยางก็ได้นะครับเพราะว่า เน้นความแรงนะครับในการหาปลายิงปลานะครับผม ใช้งานนะครับเวลาลูกดอกครับเราขึ้นสายนะครับแล้วก็ ร่อนลูกดอกลงไปตรงปลายตรงนี้นะครับแต่ในส่วนของการใช้งานลูกเหล็กกลมนะครับเพียงเราสไลด์นะครับลูกก็ตกลงมาแล้วนะครับการใช้งานนะครับผม การใช้งานง่ายๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับกระชากนะครับยิงได้เลยนะครับปั๊บแล้วก็เราก็ยิงได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ โอเคนะครับราคานะครับราคาตัวนี้ผมเอามาโปรนะครับราคาถูกๆเลยนะครับสำหรับ ลูกค้านะครับผม โดยปกตินะครับสำหรับเซตนี้นะครับ ไม่มีกล้องคอมโบนะครับก็ สามสี่พันแล้วนะครับราคาตลาดที่เขาขายกันนะครับวันนี้นะครับผมเอามาเลยครับกล้อง combo set ตัวนี้นะครับ รุ่น เอ็ม เก้า นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็ตัววัสดุตัว body หนังสติ๊กตัวนี้พร้อมชุดรอกนะครับพร้อมใช้งานสองระบบนะครับราคาผมเอามาโปร สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีเก็บปลายทางถือว่าคุ้มมากนะครับผมแค่ตัวกล้องก็พันกว่าแล้วนะครับตัวหนังสติ๊กก็ชุดรอกนะครับก็แค่พันกว่านิดๆนะครับผมโอเคนะครับผมสนใจสินค้านะครับก็สามารถแอดไลน์มาได้นะครับไลน์ผมเป็น ไอ ดี ไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก สี่ สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ นะครับแอดมาเป็น ไอ ดี ไลน์ เท่านั้นนะครับย้ำแอดมาเป็น ไอ ดี ไลน์ เท่านั้นนะครับอ่าเบอร์โทรไม่ขึ้นนะครับผม แอดมาเป็น ไอ ดี ไลน์ สอบถามสั่งซื้อได้นะครับผมตอนนี้สถานะสินค้ามีพร้อมส่งนะครับย้ำมีพร้อมส่งนะครับผมโอเคนะครับสินค้ามีรับประกันนะครับตัวนี้หวังผลอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรนะครับความแรงนี่แรงมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับยิ่งอัพยางยิ่งแรงนะครับผม โอเคนะครับการใช้งานก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ work นะครับผมในส่วนของการใช้งานนะครับก็ใช้งานระยะยาวได้เลยนะครับการสไลด์อะไรพวกนี้ไม่ค่อยสึกหรอนะครับ โอเคนะครับอ่ะก็ทักมาได้นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ